ท่านผู้ชมนี่ไฟเรดาร์นะ
ค่ะเข้า ใช่ เหมือนก็เข้าอาณาเขตประเทศไทยนะคะ
นี่น่านฟ้าไทยแล้ว
ค่ะ
น้องไบรท์ เข้าสู่น่านฟ้าประเทศไทยใกล้จะถึงปากอ่าวแล้ว สมุทรปราการเห็นไหมณเวลาเขาบอกยืนยัน แปดโมงสี่สิบห้า
Landing ค่ะ
อีกหกนาทีน้องไบรท์
ใช่ค่ะ Landing
เครื่องจะ landing ลงสู่ท่าอากาศยานดอนเมือง
สนามบินดอนเมือง
ในส่วนของจุดที่เป็นลงเครื่องบินเล็กส่วนตัวใช่ไหม
อาคาร เอ็ม เจ็ด ค่ะ
เพลงประกอบมาได้มันได้เลยมันอารมณ์มันได้นะมันจะได้ไม่เงียบเป็นเพลงเดียวที่เราเปิดแล้วไม่เปลวไง ใช่ไหมจะเปิดเพลงกลับบ้านเรารักรออยู่นี่มันจะโดนเปลวไหม
ค่ะ
ทีมงานลองหาเอาโบราณสุดๆเลย บางทีอาจจะรอด ไม่อย่างนั้นต้องใช้เพลงนี้ไปก่อนนะ ตอนนี้เครื่องกำลังหัก ขบันบทลงแล้วฮะ มาเลยมาเลยภาพใหญ่ภาพใหญ่
ลำนี้ใช่ไหมคะ เครื่องนี้แหละ
ภาพใหญ่
กำลัง กำลังลงแล้วนะคะ กำลัง landing ค่ะ อยู่ลำดับที่สองต่อจากเครื่องบินพาณิชย์ เหมือนกับกำลังต่อคิวอยู่จะลงที่รันเวย์สนามบินดอนเมืองค่ะ
นี่ฮะ อืม
นี่กำลังลงแล้วนะคะ กำลังลดเพดานบินลง
อืม
ส่วนข้างล่างเนี่ยเห็นว่ามวลชนก็ประกาศเรียกคนแล้วก็ประกาศต้อนรับนะคะ ว่ามาแล้วมาแล้ว
อืม
ข้างในเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปเตรียมพร้อมประจำจุดนะคะ
นี่ฮะท่านผู้ชม สถานีไทย พี บี เอส รายงานได้ภาพขณะเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวรองของคุณทักษิณแท็กซี่จอดบนรันเวย์ แล้วก็มีขบวนรถมาจอดรับก่อนที่ขบวนรถจะวิ่งออกไปยังอาคาร มีรถสี่คันวิ่งตามกันไปเนี่ยน้องไบรท์
นี่ค่ะ ภาพนี้นะคะ
อ่ะสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ท่านผู้ชมฮะ อ่ะขออนุญาตทางไทย พี บี เอส ทีวีสาธารณะใช่ไหม
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมได้ดูภาพนะฮะ อืม
นี่ค่ะ
อืม ท่านผู้ชมฮะ
ก็คือหลังจากที่เครื่องบินส่วนตัวถึงจุดจอดก็มีขบวนรถมาจอดรับนะคะ เสร็จแล้วขบวนรถวิ่งออกไป
อืม
ยังอาคารก็มีรถ วิ่งตามนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวรอดูจุดสำคัญก็คือตอนที่ได้ปรากฏตัวตอนนี้ทำขั้นตอนกระบวนการนั้นน้องไบรท์ เห็นไหมน้องไบรท์เห็นไหม
ค่ะเนี่ยเนี่ยกำลัง นี่ไม่แน่ใจว่าเมื่อครู่นี้ท่านที่ใส่สูทแล้วเดินอยู่ในกลุ่มของเจ้าหน้าที่อะค่ะแล้วก็ไปขึ้นรถคันสีดำอะเมื่อครู่ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่าเพราะว่าพอขึ้นไปนั่งแล้วเหมือนเจ้าหน้าที่ก็โค้งแล้วก็ปิดประตูให้อะค่ะ
อืม อืม อ่ะนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองต้องลองดูอีกทีหนึ่ง ใช่ไหมคะ
อืม นี่ครับท่านผู้ชมฮะ
เนี่ยค่ะ นี่นี่เนี่ยที่ที่ใส่สูทสีดำอ่ะ
ใช่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ผมเห็นเดินก็รู้แล้วฮะ
ใช่นั่นนะคะที่เดินอยู่ในตรงกลางของเจ้าหน้าที่ชุดสีน้ำตาลนะคะนั่นนะคะ
ขอบคุณไทย พี บี เอส นะครับ
ค่ะนี่ค่ะเจ้าหน้าที่เปิดประตูให้ และขึ้นไปนั่งนะคะ นี่ค่ะโค้งหนึ่งที
อืม
แล้วก็เจ้าหน้าที่ขึ้นไปนั่งด้านหน้าค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ และก็นี่จังหวะ ก็คือคุณทักษิณจะอยู่ในรถคันสีดำ
อืม คันที่สามจากนี้นะนะทันท้ายเนี่ยนะฮะถ้าที่เห็นในจอเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมน้องไบรท์
ใช่ แล้วก็มีรถวิ่งตามหลังอีกก็อีกสี่คันนับจากคันขาวนั่นนะคะ คุณทักษิณจะอยู่ในคันสีดำคันที่สองเนี่ยค่ะ
อืม
มุ่งหน้าไปที่อาคารนะคะ
อืม
ขอบคุณภาพจากไทย พี บี เอส ด้วยนะคะ
ภาพสำคัญ
นี่ค่ะ เจ้าหน้าที่เริ่มเดินออกมา
มาแล้วนะฮะเอาภาพใหญ่เลยครับภาพใหญ่เดี๋ยวนี้ คุณทักษิณนะฮะ
นะคะ แล้วก็คุณเอมด้วยนะคะ ลูกทั้งสามคนนะคะ นิดนึงค่ะ พี่หลบหลบเสานิดนึงค่ะ พี่คะขอเสานิดนึงขอบพระคุณค่ะขอบ ลบลบ ให้พี่คนนี้หลบคนนี้หลบ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะ
คุณผู้ชมคะประมาณ
อ้าวเสียงมาก็ได้ไหมของเราหรือเปล่า
นั่นเป็นภาพวินาทีประวัติศาสตร์นะคะที่คุณทักษิณได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วก็ออกมา
ตายหรือเปล่า เรา ระหว่างนี้ทีมงานบันทึกเทปท่อนที่คุณทักษิณเดินออกมาทั้งหมดแล้วเดี๋ยวจะเพลย์ซ้ำ ระหว่างนี้นะทางนี้ก็เปิดเปิดขึ้นมา นั่นแหละฮะ ท่านผู้ชมนี่เป็นภาพเมื่อสักครู่นี้ แต่เรามาเพลย์ซ้ำให้ดูเพราะขณะนี้คุณทักษิณเดินเข้าไปด้านในนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
อ่า จอจอบรรยากาศจะได้เห็นว่ามันไม่ใช่สดแต่เมื่อสักครู่นี้เอง เราเพลย์ซ้ำเพราะนี่เป็นนาทีสำคัญของการเมืองไทยนะน้องไบรท์ นี่ฮะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศแบบนี้ ภาพคุณทักษิณนี่คือภาพเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา มุมขวาเป็นมวลชนเสื้อแดงที่มารอรับอยู่ด้านนอก มุมซ้ายล่างเป็นแกนนำสมาชิกพรรคเพื่อไทยหลายคน มุมขวาเป็นจุดภาพสดเมื่อสักครู่คุณทักษิณเดินออกมา ถวายสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์พระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี ก่อนจะโบกไม้โบกมือทักทายประชาชน สักพักหนึ่งแล้วก็เดินกลับเข้าไป นี่ณขณะนี้เป็นภาพสด ทุกจุดแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ พรรคเพื่อไทยแกนนำ
คุณภูมิธรรมค่ะ
คุณภูมิธรรมใช่ไหม
อ๋อก็อบอุ่นครับรู้สึก ตื่นเต้นนะครับเพราะไม่เจอกันนานมากเลยนะครับแล้วก็รู้สึกท่าน กำลังใจดีสุขภาพแข็งแรงจับใครนะ
ท่านได้พูด ท่านได้พูดอะไรด้วยไหมคะเพราะว่าเห็นเดินเข้ามาอยู่นานเลย
ไม่ไม่ได้พูดครับแต่ว่าท่านจับมือแล้วก็มองพวกเราทุกคน ด้วยสายตาที่รู้สึกว่าเออผูกพันนะฮะก็ดีใจครับพวกเราก็ดีใจ กอดได้เรากอดไปแล้วอืม ก็ไม่นึกว่าจะมีวันนี้นะครับก็เราก็เป็นห่วงท่านแล้วก็คิดถึงท่านตลอดแต่ว่าพอวันนี้มามาถึงก็มันก็สุดที่จะกล่าวได้แต่มันปลื้มใจทุกอย่างอยู่ในคำพูดในใจทั้งหมดนะครับสีหน้าแสดงออกและความสัมพันธ์กับมือที่จับกันแค่นี้ก็โอเคแล้ว ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค แจ็ค
นั่นแหละฮะ ตาย นักข่าวของเรา
นี่ค่ะเห็นเห็นคุณเผ่าภูมิ
นี่ เผ่าภูมิ
ค่ะ
ทีมเศรษฐกิจใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะขั้นตอน
ภาพ ไม่ใช่ภาพสดนะฮะภาพคุณทักษิณเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้เอง
ค่ะที่
ผมเน้นย้ำอย่างนั้นนะ
คุณทักษิณเดินออกมานะคะ กราบ พระบรมฉายาลักษณ์ แล้วก็ทักทายกับ ประชาชน
อ้าว ระหว่างดูภาพนี้ไปสองจอ ไม่ต้องดูผมกับน้องไบร์ทหรอกผมจะอ่านรายงานให้ฟัง ตกลงมีนับต่อบางส่วนนับซ้ำบางส่วนครับคดีสามคดีสิบปี อัยการธนกฤตวรธนัชชากุลอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุด บอกนะครับ โพสต์ข้อความว่าต้องรับโทษสามคดี คดีที่หนึ่งทุจริตปล่อยกู้เอ็กซิมแบงก์ตัดสิน ยี่สิบสาม เมษายน หกสอง จำคุก สาม ปี
พันทองแท้ชินวัตร
คดีที่สองคดีหวยบนดิน
หกเมษาหกมิถุนาหกสองค่ะศาลฎีกาพิพากษาจำคุกสองปีอันนี้ไม่ได้ขอให้นับโทษต่อจากคดี Exim Bank
และคดีที่สาม
คดีแก้สัมปทานเอื้อประโยชน์ให้ชินขอบตัดสินเมื่อสามสิบกรกฎาคมหกสามศาลฎีกาพิพากษาจำคุกห้าปีและให้นับโทษต่อจากคดี Exim Bank ค่ะก็คือคดีที่หนึ่งที่จำคุกสามปีนะคะ
อืม
แล้วก็หวยบนดินคดีที่สองคือให้นับโทษต่อค่ะ
ยังไงแน่งง
ให้นับโทษต่อจากคดีที่หนึ่งและคดีที่สองใช่ไหมคะ
อืม
เนื่องจากว่าคดีหวยบนดินเนี่ยไม่ได้มีการให้นับโทษต่อจากคดี Exim Bank
ชินคอเป็นคดีที่สามโทษห้าปี เพราะฉะนั้นก็จะไปนับต่อจากคดีสามปีนั่นแหละ คือให้ไปนับต่อจากสองคดีนั้นถูกไหมน้องไบร์ท ก็รวยสรุป ต้องโทษจำคุกแปดปีครับทุกผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะก็คือสามปีของ Exim Bank แล้วก็มาบวกอีกห้าปีกับคดีเอื้อประโยชน์ให้ชินขอบแก้สัมปทาน
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น พูดง่ายๆก็คือ คดีที่หนึ่งสามปีคดีที่สองสองปี สองคดีนี้เนี่ยนับซ้ำคือนับซ้อนกัน
ก็จะอยู่ที่สามปี
อยู่ที่สามปี
ค่ะ
คดีที่สามเนี่ยจะมานับต่อจากคดีหนึ่งสอง ซึ่งเกินนับต่อจากคดีหนึ่งสองเสร็จสิ้นแล้วก็แปลว่าคดีสามปีนั่นแหละเสร็จสิ้นแล้ว
ค่ะก็นับต่อไปอีกห้าปีสำหรับคดีที่สาม
เพราะฉะนั้น รวมเป็นแปดปี
แปดปีค่ะ
แปดปีนะครับไม่ใช่ห้าปีท่านผู้ชมฮะ เศรษฐาทวีสิน เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทวิตข้อความต้องไบรท์
ทวีตข้อความระบุว่าการกลับมาประเทศบ้านเกิดพร้อมหน้ากับครอบครัวเป็นสิ่งที่ไม่มีความสุขไหนจะเทียบได้
อืม
ยินดีกับครอบครัวชินวัตรและอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณ
อืม
ที่วันนี้ได้กลับสู่ประเทศไทยครับ
นั่น นี่ฮะท่านผู้ชมฮะนี่วนลูปแล้วอ่ะไม่เป็นไร
นี่ช่วงที่เข้าไปที่อาคาร
พอเห็นภาพเอากลับมาดูบรรยากาศซิเป็นยังไง
ค่ะ
ตามจุดต่างๆตอนนี้คงใกล้เวลาท่านผู้ชมดูภาพสำคัญ
นี่ค่ะ เจ้าหน้าที่เริ่มเดินออกมา
มาแล้วนะฮะเอาภาพใหญ่เลยครับภาพใหญ่เดี๋ยวนี้ คุณทักษิณนะฮะ
นะคะ แล้วก็คุณเอมด้วยนะคะ ลูกทั้งสามคนนะคะ นิดนึงค่ะ พี่หลบหลบเสานิดนึงค่ะ พี่คะขอเสานิดนึงขอบพระคุณค่ะขอบ ลบลบ ให้พี่คนนี้หลบคนนี้หลบ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะ
คุณผู้ชมคะประมาณ
อ้าวเสียงมาก็ได้ไหมของเราหรือเปล่า
นั่นเป็นภาพวินาทีประวัติศาสตร์นะคะที่คุณทักษิณได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วก็ออกมา
ตายหรือเปล่า เรา ระหว่างนี้ทีมงานบันทึกเทปท่อนที่คุณทักษิณเดินออกมาทั้งหมดแล้วเดี๋ยวจะเพลย์ซ้ำ ระหว่างนี้นะทางนี้ก็เปิดเปิดขึ้นมา นั่นแหละฮะ ท่านผู้ชมนี่เป็นภาพเมื่อสักครู่นี้ แต่เรามาเพลย์ซ้ำให้ดูเพราะขณะนี้คุณทักษิณเดินเข้าไปด้านในนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
อ่า จอจอบรรยากาศจะได้เห็นว่ามันไม่ใช่สดแต่เมื่อสักครู่นี้เอง เราเพลย์ซ้ำเพราะนี่เป็นนาทีสำคัญของการเมืองไทยนะน้องไบรท์ นี่ฮะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศแบบนี้ ภาพคุณทักษิณนี่คือภาพเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา มุมขวาเป็นมวลชนเสื้อแดงที่มารอรับอยู่ด้านนอก มุมซ้ายล่างเป็นแกนนำสมาชิกพรรคเพื่อไทยหลายคน มุมขวาเป็นจุดภาพสดเมื่อสักครู่คุณทักษิณเดินออกมา ถวายสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์พระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี ก่อนจะโบกไม้โบกมือทักทายประชาชน สักพักหนึ่งแล้วก็เดินกลับเข้าไป นี่ณขณะนี้เป็นภาพสด ทุกจุดแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะ นี่ พรรคเพื่อไทยแกนนำ
คุณภูมิธรรมค่ะ
คุณภูมิธรรมใช่ไหม
โอ้ก็อบอุ่นครับรู้สึก ตื่นเต้นนะครับเพราะไม่เจอกันนานมากเลยนะครับแล้วก็รู้สึกท่าน กำลังใจดีสุขภาพแข็งแรงจากใครนะ
ท่านได้พูด ท่านได้พูดอะไรด้วยไหมคะเพราะว่าเห็นเดินเข้ามาอยู่นานเลย
ไม่ไม่ได้พูดครับแต่ว่าท่านจับมือแล้วก็มองพวกเราทุกคน ด้วยสายตาที่รู้สึกว่าเออผูกพันนะฮะก็ดีใจครับพวกเราก็ดีใจ กอดได้เรากอดไปแล้วอืม ก็ไม่นึกว่าจะมีวันนี้นะครับก็เราก็เป็นห่วงท่านแล้วก็คิดถึงท่านตลอดแต่ว่าพอวันนี้มามาถึงก็มันก็สุดที่จะกล่าวได้แต่มันปลื้มใจทุกอย่างอยู่ในคำพูดในใจทั้งหมดนะครับสีหน้าแสดงออกและความสัมพันธ์กับมือที่จับกันแค่นี้ก็โอเคแล้ว ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคแจ็ค
นั่นแหละฮะ ตาย นักข่าวของเรา
นี่ค่ะเห็นเห็นคุณเผ่าภูมิ
นี่ เผ่าภูมิ
ค่ะ
ทีมเศรษฐกิจใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะขั้นตอน
ภาพ ไม่ใช่ภาพสดนะฮะภาพคุณทักษิณเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้เอง
ค่ะที่
ผมเน้นย้ำอย่างนั้นนะ
คุณทักษิณเดินออกมานะคะ กราบ พระบรมฉายาลักษณ์ แล้วก็ทักทายกับ ประชาชน
อ้าว ระหว่างดูภาพนี้ไปสองจอ ไม่ต้องดูผมกับน้องไบร์ทหรอกผมจะอ่านรายงานให้ฟัง ตกลงมีนับต่อบางส่วนนับซ้ำบางส่วนครับคดีสามคดีสิบปี อัยการธนกฤตวรธนชากุลอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุด บอกนะครับ โพสต์ข้อความว่าต้องรับโทษสามคดี คดีที่หนึ่งทุจริตปล่อยกู้เอ็กซิมแบงก์ตัดสินยี่สิบสามเมษายนหกสอง จำคุกสามปี คดีที่สองคดีหวยบนดิน
หกเมษาหกมิถุนาหกสองค่ะศาลฎีกาพิพากษาจำคุกสองปีอันนี้ไม่ได้ขอให้นับโทษต่อจากคดี Exim Bank
และคดีที่สาม
คดีแก้สัมปทานเอื้อประโยชน์ให้ชินขอบตัดสินเมื่อสามสิบกรกฎาคมหกสามศาลฎีกาพิพากษาจำคุกห้าปีและให้นับโทษต่อจากคดี Exim Bank ค่ะก็คือคดีที่หนึ่งที่จำคุกสามปีนะคะ
อืม
แล้วก็หวยบนดินคดีที่สองคือให้นับโทษต่อค่ะ
อืม ยังไงแน่งง
ให้นับโทษต่อจากคดีที่หนึ่งและคดีที่สองใช่ไหมคะ
อืม
เนื่องจากว่าคดีหวยบนดินเนี่ยไม่ได้มีการให้นับโทษต่อจากคดี Exim Bank
ชินคอเป็นคดีที่สามโทษห้าปี เพราะฉะนั้นก็จะไปนับต่อจากคดีสามปีนั่นแหละ คือให้ไปนับต่อจากสองคดีนั้นถูกไหมน้องไบร์ท ก็รวยสรุป ต้องโทษจำคุกแปดปีครับทุกผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะก็คือสามปีของ Exim Bank แล้วก็มาบวกอีกห้าปีกับคดีเอื้อประโยชน์ให้ชินขอบแก้สัมปทาน
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น พูดง่ายๆก็คือ คดีที่หนึ่งสามปีคดีที่สองสองปี สองคดีนี้เนี่ยนับซ้ำคือนับซ้อนกัน
ก็จะอยู่ที่สามปี
อยู่ที่สามปี
ค่ะ
คดีที่สามเนี่ยจะมานับต่อจากคดีหนึ่งสอง ซึ่งก็นับต่อจากคดีหนึ่งสองเสร็จสิ้นแล้วก็แปลว่าคดีสามปีนั่นแหละเสร็จสิ้นแล้ว
ค่ะก็นับต่อไปอีกห้าปีสำหรับคดีที่สาม
เพราะฉะนั้น รวมเป็นแปดปี
แปดปีค่ะ
แปดปีนะครับไม่ใช่ห้าปีท่านผู้ชมฮะ และจากนั้นศาล จะออกหมายขัง เมื่อออกหมายขัง เป็นหมายขังซึ่งระบุว่าคดีถึงที่สุด นายทักษิณชินวัตร จะถูกส่งไปเรือนจำตามเขตอำนาจก็คือถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จะอยู่ในความรับผิดชอบของกรมราชทัณฑ์ ศาลจะออกหมายขังส่งไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ถ้าไม่อะไรเปลี่ยนแปลง เรือน อธิบดีกรมราชทัณฑ์โดยกรมราชทัณฑ์สามารถจะมีคำสั่ง เพื่อความเหมาะสมด้วยเหตุอะไรก็ตามที จะให้อยู่ที่เรือนจำไหนอย่างไร
ค่ะ
ซึ่งถ้าขั้นตอนปกติ ก็จะเข้าเรือนจำพิเศษ เสร็จสรรพ ก็จะเข้ารับการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลและเข้าตรวจ เขาเรียกว่าจำแนกรูปพรรณเบื้องต้นเนี่ยน้องใบ แล้วก็จะตรวจร่างกาย แล้วหมอจะวินิจฉัย คุณทักษิณมีหน้าที่จะต้องบอกกับนายแพทย์ประจำเรือนจำว่ามีโรคประจำตัวอะไร จะต้องใช้หยูกยาอะไร มีความเสี่ยงตรงไหนอย่างไร ด้วยอายุมากคือเจ็ดสิบสี่ใช่ไหม
ค่ะใช่
เพราะฉะนั้น ก็มีเหตุแห่งการสูงอายุ แต่ทั้งหมด แพทย์ประจำเรือนจำ จะเป็นผู้วินิจฉัย แล้วตัดสินใจว่า ให้อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครหรือ จะไปที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือ จะไปที่ไหน อันนี้คือขั้นตอนปกตินะครับท่านผู้ชมฮะ และสถานะของนายทักษิณชินวัตรตามกฎหมาย ก็จะเปลี่ยนเป็นนชหรือนักโทษชายนั่นเอง ท่านผู้ชมฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในกรณีที่โรงพยาบาลทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บบางประการซึ่งจำเป็นต้องออกมาใช้โรงพยาบาลนอก ปกติในระยะหลัง จะเป็นกรณีที่ถูกส่งไปโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่ง ก็จะมีห้องควบคุมตัวเช่นเดียวกัน ก็คือห้องขังในโรงพยาบาลตำรวจเขาทำเป็นห้องขัง แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์อย่างน้อยสองนายเนี่ยจะต้องอยู่เฝ้าประจำ ในลักษณะการอยู่เวรยาม แต่อย่างที่บอก ประเด็นสำคัญของการรับโทษจำคุกก็คือการ จำกัดอิสรภาพ ท่านผู้ชมฮะ คุณวราวุฒิศิลปอาชาเมื่อเช้าที่ผ่านมาน้องไบรท์
นี่ค่ะ เดินทางมารับคุณทักษิณนะคะ
โอมาด้วยเหรอ
เห็นว่ามาด้วยนี่นี่ภาพนี้ค่ะ แล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อบอกครอบครัวศิลปอาชากับครอบครัวชินวัตรเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อทักษิณคุณหญิงพจมาน
อืม
ซึ่งคุณวราวุธบอกว่าถือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ที่ผมให้ความเคารพรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก
อันนี้จริง
ดีใจที่วันนี้ญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพได้กลับมา แล้วก็บอกว่าเราก็ร่วมหัวจมท้ายกันมาพอสมควรที่สำคัญเชื่อว่าถ้าพ่อบรรหารอยู่ พ่อบรรหารก็จะอยากให้ผมมารับคุณทักษิณกลับบ้าน
อืม
ซึ่งมาภารกิจตรงดอนเมืองเสร็จแล้วเนี่ยคุณท็อปบอกเดี๋ยวจะไปรัฐสภาต่อไปโหวตนายกต่อนะคะ
อุ้ยอย่าลืมนะเดี๋ยวโหวตนายกนะอ๋อยัง
สิบโมงเริ่มเริ่ม
เปิดขึ้นมาจะต้องมีวาระที่ค้างอยู่ก็คือวาระของรังสิมันต์โรมมีเสียงท็อปไหมอ่ะ
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีท็อปครับ
นี้ที่มานะครับก็เหมือนมารอรับญาติผู้ใหญ่กลับบ้านนะครับ โอ้โห จำไม่ได้เลยนานมากแล้วตั้งแต่สมัยคุณพ่อยังอยู่เลยนะ ไม่ไม่ยังไม่ไม่ได้มีโอกาสไปนะครับ ก็มีติดต่อกันบ้างนะครับแต่ก็เอ่อเป็นทางเอ่อเรียกว่าทางไกลซะมากกว่านะครับแต่ว่าไม่ได้เจอเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการผ่านผู้หลักผู้ใหญ่ของเพื่อไทยเสียมากกว่านะครับเพราะว่าท่านเองก็เป็นผู้ใหญ่แล้วไอ้ครั้นเราเป็นเด็กจะโทรไปทันทีเลยก็กระไรอยู่นะครับ ผมถือว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเพราะว่าท่านก็จากแผ่นดินเกิดไปนะครับสิบเจ็ดปีด้วยกันดังนั้นการที่ท่านกลับมาผมเชื่อว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับ
มองจะเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นจุดจบของอะไรบางอย่างไหมคะการกลับมาของทักษิณ
ผมว่าคงจะเป็นจุดจบของความขัดแย้งหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาของประเทศไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับใครก็อาจจะมีความเห็นต่างๆนานาไปแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมคิดว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไปตามครรลองนะครับก็น่าจะเป็นการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับ
มองกระบวนการ
อะไรนะครับ
มองกระบวนการต่อสู้คดียังไง
โอ้อันนี้ตอบไม่ได้เลย
หมายความว่าถ้าถ้าคุณทักษิณกลับมาต่อสู้คดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับแต่ ก็ท่านก็คงจะมีทีมกฎหมายเตรียมตัวไว้อยู่นะครับอันนี้คงตอบแทนไม่ได้จริงๆไม่ทราบเรื่องนะครับ
ค่ะวันนี้ทางในสภาเองก็มีการเลือกนายกที่เสนอโดยพรรคเพื่อไทยด้วยเหมือนกันถ้ามองว่าทางเพื่อไทยได้นายกแล้วก็ฟิลของคุณทักษิณกลับไทยเนี่ยค่ะคุณวราวุธมองประเทศยังไงต่อคะ
วันนี้จริงๆก็เป็นสองเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับเพราะว่าการที่ท่านทักษิณกลับมาก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลส่วนเดี๋ยวอีกสักครู่ผมเองก็ต้องไปที่สถานีที่มานะครับก็เหมือนมารอรับญาติผู้ใหญ่กลับบ้านนะครับ
ท่านผู้ชม